น้องๆครับก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำการยันกลับมาที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อให้ดูเลยว่าผ่าเครื่องมาแล้ว จะมีอะไรเสียหายบ้างสำหรับเครื่อง วี สอง ฝา Exciter ลูก เจ็ดสิบชักเจ็ดนะครับ
เย็นเค
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย อะไรแตกอ่ะ
เศษที่อะไรหลุดออกมาเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรทำไมเขาไม่ออกมาเนี่ย
ก็กูกำลังเอามันออกนี่ไง
เฮ้ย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 
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง
อื้อหือ
คนดูครับ ตัดจาก อี พี ที่แล้วคือพี่แบบ ไม่ไหวว่ะ คนดูคือแบบ
ทำไม ไม่ไหวกับผมเหรอ
ไม่ไหวกับแม่ง
อ่ะ
น้องๆไอ้เหี้ยเฟรมจองวัดให้กูดิ
จองว่าอะไรเผาเหรอ
เขียวอีกูเสียชีวิตแล้ว
อ่ะ
น้องๆครับก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำการยันกลับมาที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อให้ดูเลยว่าผ่าเครื่องมาแล้ว จะมีอะไรเสียหายบ้างสำหรับเครื่อง วี สอง ฝา Exciter ลูก เจ็ดสิบชักเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมาสรุปบทสรุปกันว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงพังนะครับ ก็ระยะเวลา ห้า วัน เพิ่งระเบิดครั้งแรกถือว่าถือว่าน้อยนะเฟรมเนาะ
เออ น้อย
แต่ก่อนตอนเราทำหกหกนี่ระเบิดทุกวัน
โอ้โหเออาร์ระเบิดอะ
เออ แต่ตอนนี้ ห้า วันเพิ่งระเบิดครั้งแรก ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไป เจ๊มาดูก็สำหรับตอนนี้เราก็ได้ยกเครื่องเรามาที่เราแล้วน้องๆว่าพี่ยกไหวไหมเออเองคิดเอานะ คือพวกพี่ใช้ความเร็วแสงในการทำนะครับ
โอ้โห
ยกเครื่องผ่าประกอบเต็มที่ไม่เกินยี่สิบวิ มึงว่ากลัวไหม
อี ไวเกินไปละ
ไวกว่าแสงอะมึงเรียกเดอะแฟลชนะ
เออโอ้โห
เออนั่นแหละในขณะที่มึงกำลังดูดน้ำอึกหนึ่งอะกูประกอบเครื่องเสร็จละ
อือหือ
เย็ดโดมาเดี๋ยวรื้อให้ดูเลยอันแรกรื้อขออนุญาตรื้อเขาเรียกว่าฝาครอบวาล์วกันนะว่ามันดูดูดูข้างหลังก่อนว่าวาล์วยังอยู่ครบทุกตัวไหม
เออ
ถ้าวาล์วอยู่ไม่ครบชัดเจนครับวาล์วขาด ถ้าวาล์วอยู่ครบชัดเจนข้อขาดคิดแค่นี้สั้นๆง่ายๆ
อืม
มาทัดทัดแดนฝาเพม
เอา
ฮึบ
อะไรอะ
วาล์วอยู่ครบเหรอเฮ้ย เฮ้ยไอเฟรมวาล์วอยู่ครบอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ปกติทุกอย่าง
วาล์วอยู่ครบเนี่ย
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยครับ ครบอย่างพุทธ
ก็อย่างพูด
กูคิดว่าเดี๋ยวหรือฝั่งนี้
เออ
ก็เนี่ยใบวาล์วอยู่ครบ
อ่ะดูดูฝั่งนี้ด้วย
ดอกวาล์วอยู่ครบ แต่ต้องดูหน้าใบอีกทีว่าหน้าใบจะอยู่ครบหรือเปล่ามาเดี๋ยวรื้อเลยรื้อเลย
อ่ะ
เพื่อการไม่เสียเวลาหลายๆคนบอกว่าชอบพี่แบงค์มากที่พี่แบงค์แบบว่าหาข้อมูลเองไล่รถเองขอบคุณมากครับ แต่พี่ก็ยังมีเบื้องหลังอยู่นะ คนที่คอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นบังเซหรือว่าอ่าลุง Excalibur นะ ก็ฝากติดตามลุง Excalibur ด้วยนะครับลุง Excalibur เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับเขาไม่ต้อง สนใจอะไรเขามากหรอก เดี๋ยวพาลื้อดูพูดเล่นนะพูดเล่นเดี๋ยวน้องๆจะว่าพี่ไป discredit แกหรือว่าไปบัฟแกนะพี่ไม่ได้บัฟแกนะ มาหรือ ไอเฟรมมึงว่ามันจะมีอะไรไหมปะ
ไม่มีหรอก
มึงเชื่อใจกันไหม
เชื่อใจกันว่า ข้อน่าจะ
มึงว่าข้อขาดไหม
<laughs> เออ
เสียงเหมือนข้อขาด
ใช่
เออ ไป เสียงไม่เหมือนข้อขาดหรอกเหมือนก้านนะขาด
เสียงเสียงเสียงแบบไหนนะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยน้องๆมันได้ยินอยู่
เออ
มันได้ยินอยู่ในคลิปอะคลิปที่แล้วอะ เรียบร้อย โอเคอันดับแรก กระเดื่องวาล์วออกมา วาล์วยังอยู่ครบนี่ไงถ้าคนมาดูเป็นอ่ะเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันอยู่ครบ
อ่า
นี่อยู่ครบเลย ชัดเจนปะเดี๋ยวเราจะรื้อ ฝาสูบกันขั้นตอนต่อไป โอเค พี่รถพี่มันอินดี้เนี่ยมันมีน็อตหลายตัวครับน้องๆเพราะพี่เป็นคนที่ safe safe มากเวลาทำรถทำอะไร เลยต้องถอดลำบากหน่อยให้ดูด้วยกันเลยวันนี้ว่ามันเป็นอะไรถ้ารื้อฝามาไม่เป็นไรลูกสูบสวยงามปกตินี่คือ
<laughs> เลือกข้างล่างกันละ
ข้างล่างแล้ว หรือว่าจานไฟขาดวะเฟรม เราก็ไม่ได้เช็คกันนะ
ไม่รู้อ่ะอืม
เราไม่ได้เช็ค
ไงเอาออกมาก่อนเลยเนี่ย
รื้อเลยนะ
เออ
อย่าไปเก่งฮะ
ใช่
จัดไปในชุดใหญ่ไฟดับเดี๋ยวนะเบอร์สิบสองอะไรวะ อ๋อกูเจอละ
อะโถ
กูพร้อมละ
ไป
มึงว่ากูงานไวไหมเฟรม
นอนไป
พร้อมไหมยัง
พร้อมละ
มึงพร้อมไหมยัง
<laughs>
กูยังไม่พร้อมเลยเอาเลยเปล่า
เออ
คึบคึบคึบเดี๋ยวใจเย็นไอ้เหี้ยนี่ยังออกไม่หมด ต้องค่อยๆขันเพราะว่ามันอินดี้รถคันนี้ใส่ฝาสูบต้องใส่ไอ้เหี้ยนี่เข้าไปพร้อมกันนะใส่ทีหลังไม่ได้เพราะว่าน็อตมันแคบ
เออ เออ
ก้านไปหยอดตะเกียบ
กล้าไปยอเกีย
เฮ้ยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูขออนุญาตแอบดูก่อนเฮ้ยไม่มีอะไรนะเว้ยเฟรม เออดูแบบสวยๆเลย ไม่น่ามีอะไร เอาเงี้ย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลางัดเลยดูเลย
เปิดเลย
ไม่ออก
ไอ้เกียมันแน่นจังเลย <laughs> ไอ้ไปดูคนเดียวคนดูไม่เห็นเนี่ย
วาวอยู่ครบป่ะเฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เย็นเค
เฮ้ยวาวอยู่ครบว่ะ เฮ้ยโอ้กระเดื่องแตก
อ่ะ เอ้าอะไรอ่ะ เอ้ย
อะไรวะ
อะไรแตกอ่ะ
เศษเหี้ยอะไรหลุดออกมาเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยลูกสูบเหรอ่ะ
กระเดื่องโอ้ยกระเดื่องแตก
โอ้โห จบแล้ว
อ๋อแสดงว่าเครื่องยนต์เรานี่แม่งทนนี่หว่า
เออ
เหยียดแหมมมาสิเหยียดแหมม
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้ก็ลืมหมุนมาร์กดูไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ขออนุญาตหมุนที ดี ซี ขึ้นมาดูก่อนว่ามัน
เข้ามาทำไม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่
<laughs> ทำไมลูกไม่โผล่
เอาแขนขาดพี่แบงค์แขนขาด What the fuck อุ้ยเสียงอะไรเอาเอาเป็นไรอ่ะ
แขนขาดด้วย
เอาแล้วแล้วลูกอ่ะ
ลูกไม่อยากจะขึ้นมา
ก้าน ก้านขาดปะเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้ก่อน มา เดี๋ยวเรามารื้อดูกันเฟรม
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเราต้องรื้อฝั่งนี้ต่อ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันเหลือแค่ฝั่งนี้แล้วเอาง่ายๆชิ้นแรกที่เราเจอนะ
อืม
ลูกปืนกระเดื่องแตกแล้วเนี่ยนี่ไอเฟรมดูเห็นไหมออกมาเป็นเม็ดๆเลยเนี่ย
อ่ะ อ่า
ลูกปืนกระเดื่องแตกอ่ะโอเค
อ่า
ชิ้นแรกเราเห็นแล้วนะ ชิ้นต่อไปเราจะต้องดูในนี้ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆด้วยนะสำหรับใครอยากทำฝา Exciter ให้ลูกใหญ่ๆ ก็ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วว่ะ
เอาไปเอาไปล็อกล็อกล็อกกูล็อกหน่อยกูล็อกหน่อยกูล็อกไม่ได้เหรอ
เอาแล้ว
ล็อกหน่อย คือมึงว่ากู act ไหมจริงๆแล้ว
ไม่ค่อยได้แอคเท่าไหร่หรอก
กูไม่ act นะ
อืม
คือกูหล่อไง กูเป็นคนที่แบบว่าใครๆที่เขาเห็นเขาก็แบบว่าหลงไหลอย่าง
ผมว่าเรา เรา
เอฟ ซี คนที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะคือเห็นหน้ากูปั๊บพี่แบงค์คะขอหอมแก้มหน่อยค่ะอย่างนี้เลย
เออ เย้เค
มึงว่าสุดปะ
สุดเด
เออคือกูแบบกูก็งงอ่ะแต่กู
ส่วนมากส่วนมากสาวอยู่ที่ไหนนะ
สาวอยู่ที่ไอ อะไรนะ บ้านพี่อยู่อยู่ที่ไหน
เออแปดริ้ว
เออแปดริ้วแปดริ้วส่วนใหญ่จะอยู่แปดริ้วนะก็
เออ แน่แน่
ใช่ครับประมาณนั้นแหละเพราะว่าไอเฟรมอ่ะ
อะไร
ชอบไปแปดริ้ว
ผมไปหาน้องแนน
ไอเฟรมมันติดใจเยี่ยแนน ใช่ไอเฟรมติดมึงติดใจเยี่ยแนนใช่ไหม
ใช่
เออ กูรู้ไอเฟรม
อะไรเอาออกที่ดิ
ดูด้วยกันเนี่ยโอ้ยทำไมมันออกยากจัง บังซิป
ร้อนป่ะพี่
ต้องค้อนเหรอ
มือคอดิ ไม่ออก
มึงก็จับสิ เออเอา เอาเคาะ พอแล้วไม่ออก ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรทำไมเขาไม่ออกมาเนี่ย
ก็กูกำลังเอามันออกนี่ไง
เฮ้ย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  เฮ้ย
แล้วเป็นควยอะไรล่ะไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
โอ้ย อะไร
ฮะ มึงทำไมอ่ะไอ้เฟรมมึงจะเอากับกูไหม ถ้ากูถามมึงแค่นี้แหละ นี่ลูกปืนแขนโต
เออ
ยี่สิบหกมิล เนี่ยมึงทำได้เหมือนกูไหมเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวแค่
เป็นไง เป็นไง สุดไหม
สุดยอด
เออเอากูถามมึงแค่นี้แหละ พอใจไหม ขาดดอกที่สองก็เนี่ยมึงดูดิมาดูฝั่งนี้ดิ แขนกุดเนี่ยเอาเป็นยังไง
อ่า
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ลูกปืนโตเนี่ย
ลูกปืนโต
อย่าเว้าอย่าเว้า
เป็นยังไง เป็นยังไง
อย่าว่าว
กี่เว้าเลย
ขี่ว่าว
สองสามเว้าเลยว้าว
ไอ้เหี้ยลื้อออกมาออกมาอย่างนี้เลยไอ้สัส
ไอ้ปกติมันต้องเอาลูกปืนออกไอ้ต้องผ่าแข้งมาก่อนนะไอ้แค่นี้แขนขาดออกมาเลย ไอ้เหี้ย
คนดูครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่หนึ่งที่มาติดตามเฟซบุ๊กที่ช่องคุณจันทร์นะครับฝากไปด้วยสำหรับเจ้าเครื่อง
เออ
วี สอง ไฟเซเตอร์
เออ
อย่าหาทำ
เออ
เป็นไง ยังคล่องอยู่นะอันแน่อันแน่อันแน่